ชีวิตเริ่มต้นเมื่อปี 2520 นะคะ ขณะนั้นเนี่ยก็คือ บัณฑิตจบใหม่ จากรามคำแหงรุ่นที่ 1 สามารถสอบเข้าไปรับราชการ ที่กรุงเทพมหานครได้ ชีวิตที่เคยคิดไว้ก็คือ ได้มีโอกาสทำงานมีรายได้เป็นของตัวเองเช้าขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน เย็นลงกลับบ้าน ก็คิดถึงว่า มันเป็นไปอย่างที่เราเคย ฝันในชีวิตจริงหรือเปล่า สุดท้าย ทุกวันที่ผ่านไป ทุกวัน พกพาไปแต่ชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ในกระเป๋าไม่เคยมีเงินอย่างที่เราคิด เมื่อผ่านไปสักพักหนึ่ง ก็เริ่มรู้แล้วว่า เราน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ ชีวิตคงไม่ใช่ควรจะอยู่เพียงแค่นี้ ดิฉันก็เริ่มไปดูรุ่นพี่ที่เกษียณอายุไปแล้ว สิ่งที่เห็นก็คือ มีคนที่เกษียณอายุ เดินกลับเข้ามาที่เขาหน่วยงานที่เขาเคยทำงานเพื่อมารับเงินบำนาญ บางคนก็เดินด้วยตัวเองได้ บางคนก็มีคนประคองมา บางคนก็ถือไม้เท้ามาบางคนก็นั่งวีลแชร์มา นี่เหรอชีวิตที่ดีในตอนสุดท้ายหรือผลตอบแทนที่เราจะได้รับตอนที่เราเกษียณอายุ 10 ปีผ่านไปเหมือนโกหก สุดท้ายก็คือแอมเวย์ก็เข้ามาปี 2530 ดิฉันรู้แล้วว่าชีวิตตอนหลังเกษียณ เราคงไม่ใช่แบบนี้ หลังจากฟังแผนธุรกิจแอมเวย์ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือถ้าทำสำเร็จได้ รวยได้ แต่ แผนการตลาดแบบนี้มันดีขนาดนี้ ไม่กี่วัน ก็คงเต็มณวันนั้นแอมเวย์เพิ่งเปิด แต่ตัวดิฉันเองคิดเรื่องมันจะเต็มแล้ว upline ดิฉันก็หัวเราะแล้วก็บอกว่า วันเพ็ญ มาเลเซียเปิดมา10 ปียังไม่เต็มเลย ทำไม you ถึงคิดอย่างนั้นล่ะ อันที่สอง สินค้าคืนได้ ดิฉันมีความรู้สึกว่า ถ้าสินค้าคืนได้ไม่กี่วันแอมเวย์ก็เจ๊ง upline ก็ถามว่าทำไมล่ะอ้าว คนไทยอะนะ ซื้อไปเนี่ย พอกลับไปถึงบ้านไปเทไว้ครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งก็เอามาคืน แอมเวย์จะทนกับสิ่งเหล่านี้ได้นานแค่ไหน upline ดิฉันบอกว่าแอมเวย์ผลิตสินค้าที่ดีที่สุด ถ้ามันดีเนี่ยคนจะไม่อยากคืน ทำไมคุณถึงดูถูกคนในประเทศคุณขนาดนี้ คุณลองดูก่อนแล้วกัน อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจแอมเวย์ การที่เราได้รับโอกาส ที่ทำให้ตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ดิฉันเชื่อว่าธุรกิจแอมเวย์ ถ้าประสบความสำเร็จ ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน ประการที่สองคือได้มีโอกาสใช้ศักยภาพ ศักยภาพที่เรามีเนี่ยปกติแล้วในงานประจำที่เราทำเราไม่เคยต้องใช้ศักยภาพมากมายขนาดนี้ ดิฉันเชื่อนะคะว่าทุกคนมีศักยภาพเท่าเทียมกัน แต่ไม่ได้นำมันออกมาใช้อย่างเต็มที่ เมื่อวันนี้เรารู้ว่าแอมเวย์คือธุรกิจของเรา ทำให้เราเนี่ยใช้ศักยภาพออกมาทุ่มเท จนกระทั่งเราประสบความสำเร็จได้ ในเวลาแค่ 3 เดือน ดิฉันก็สามารถเบรกได้เป็น 21% แสดงว่าศักยภาพที่เรามี มากมายเหลือล้น แต่เราไม่ได้ใช้มันให้เกิดประโยชน์หรือเปล่า ธุรกิจแอมเวย์เป็นโอกาสที่ทุกคน จะประสบความสำเร็จได้ บนพื้นฐานของธุรกิจที่ไม่ได้ยากไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย แล้วก็เป็นธุรกิจที่ทำได้แบบง่ายๆ นะคะ ดิฉันคิดว่าอันนี้คือรากฐานสำคัญ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมสำหรับนักธุรกิจทุกคน นักธุรกิจทุกคนที่เข้ามาในธุรกิจนี้ ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรมาก่อน เพราะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีกฎเกณฑ์บางอย่าง เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของนักธุรกิจทุกคน ตามที่คู่มือว่าไว้ มันจะเป็นการจัดระเบียบ เพื่อให้ธุรกิจเป็นไปได้อย่างสวยงาม ธุรกิจแอมเวย์เป็นธุรกิจที่สนับสนุนกันให้ประสบความสำเร็จ เพราะนั้นถ้าไม่มีกฎระเบียบที่ดี มันก็จะมีการล้ำเส้น หรืออาจจะมีการ ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง คุณลองนึกถึงภาพจราจร วันนี้ถ้าจราจรไม่มีไฟเขียวไฟแดง ไม่มีเส้นจราจร คุณคิดว่ารถจะไปได้ไหมกฎจรรยาบรรณก็เหมือน กฎจราจร นะคะ สำคัญคือนักธุรกิจเคารพกฎอันนี้หรือไม่ ถ้าทุกคนเคารพกฎอันนี้ ดิฉันว่าธุรกิจแอมเวย์เป็นธุรกิจที่สวยงามที่สุดแล้ว เพราะธุรกิจแอมเวย์ต้องให้การสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เพื่อความสำเร็จของใครบางคน ความสำเร็จต้องเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน พี่เป็นคนได้ยินเรื่องกฎจรรยาบรรณมาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็สัญญาว่า จะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อความยุติธรรมสำหรับทุกคนที่เข้ามาในธุรกิจนี้ ถ้าทุกคนละเมิด ไม่สนใจไม่คิดว่าเราต้องรับผิดชอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องจรรยาบรรณ ธุรกิจนี้จะไม่ไปถึงลูกหลาน ธุรกิจนี้จะส่งต่อถึงทายาทได้ก็ต่อเมื่อ ทุกคนเคารพกฎจรรยาบรรณ พี่ก็ยังเชื่อนะคะว่ามันมีความสำคัญที่สุด สำหรับการดำเนินธุรกิจเลยทีเดียว
วิธีการเข้าอัปเดตความรู้เพิ่มเติม 1. เข้าสู่เว็บไซต์ 2. กรอกรหัสนักธุรกิจแอมเวย์ 3. เลือกโปรไฟล์ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ Amway 1. เข้าสู่เว็บไซต์ Amway 2. กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway 3. คลิกเลือกเมนูศูนย์การเรียนรู้ 4. เลือกเมนูสตูดิโอ ABO จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ได้ตามที่ท่านต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา